อุ้ย
อยากเล่นใช่ไหม
อืม
ถ้าอยากเล่นต้องทำตามเราบอกหนึ่งวัน
โอ้
อืม
นี่เพื่อนนั่นเนี่ยไม่ใช่พ่อบ้านแม่บ้านนะเนี่ยเฮ้ยเพื่ออะไรเนี่ย
ต้องเด็ก
ไอ้เพื่อน
อืม
ทำอะไรอะ
เล่นเกม
เล่นด้วย
เฮ้ยเล่นของตัวเองกำ
ขอเล่นด้วยไม่มีโทรศัพท์พังแล้ว
กำลังมัน โอ้ไปซ่อมไปซ่อม
อุ้ยเล่นด้วย ขอหน่อย
อย่าพึ่ง
โอ้นั่งรอก็ได้โอ้ ตายขอเล่นนะ
อืม
โอ้เล่นกับเครื่องใหญ่ดีกว่าเล่นกับโทรศัพท์อีก
เฮ้ยนั้นดาก้านี่
เอาจอยออกได้ด้วยเฟี้ยวนะเนี่ย
คืออะไรมาใหม่อีกแล้วอ่ะ
เอ้า นั่นดี ขอดาก้าเล่นดีกว่า เฮ้ยดาก้าเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อหวัดดีเพื่อน ดีเพื่อน
สวัสดีเอ้ยเล่นอะไรเล่นด้วย
ฮะอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไปเล่นบาสกันดีกว่า
ขี้หวงอ่ะ
ก็เราเพิ่งได้อ่ะ
ขี้หวงเอาไปไปไปเล่นมาก็ไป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 
มามามาไปเล่นบาสกัน ไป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 
โอ้ขี้หวงอ่ะขอดูหน่อยก็ได้ไม่ทำพังหรอก
อืมเราไม่ใช่เด็กเนี่ยเราไม่ใช่ตุยเราไม่ทำพัง
เออเอามาหน่อย
โอ้ เราไม่ได้ขี้ขวงนะเราแค่คิดว่าเล่นบาสมันหนุกกว่า ไปไป
โอ้
ไปไปไป
แค่เล่นนิดเดียว
โอ้
นิดเดียวเองเนี่ยขอดูหน่อยก็ได้ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
เล่นบาสดีกว่า
เนี่ยขอจับหน่อยอืมไม่เป็นไรขอหน่อย
อืมไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไปเล่นบาสดีกว่า
ไม่เป็นไร อี
โอ้ไปเล่นบาสไปเล่นบาส
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนกลัวมันตกอ่ะ
ได้ของมาทีไรอ่ะขี้ห่วงทุกทีละ
อืมนั่นดิแล้วจะเอามาทำไมอ่ะถ้าจะห่วงขนาดนี้
จะไปรู้อ่ะ โอ้
ไปไปไป เก็บเสร็จแล้ว
อ๋อต้องเช็คต้องเช็ค
แล้ว
ไปไปไป
เฮ้ย
ระวังด้วย
โอ้ย
โอ้
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma.
อ่า ฮะ
Gotta get it, get it.
เนี่ยกินน้ำมาไหม
อ่ะไปไปไป
ไม่ไหว
อ่ะ
ร้อน กินน้ำก่อนดีกว่า
อือฮึ
น้ำเปล่ามีประโยชน์
อืม ร้อนอ่ะเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนมาไหม
ไม่ เดี๋ยวรออยู่นี่แหละ
อ่ะโอเคงั้นขอไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมา
ขอเล่นหน่อยละกัน อุ้ย อุ้ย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  ของดี เอาออกไงวะเนี่ย มันเอาออกไงอะอับดุลเอาออกให้หน่อย
อืม
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สวย
มานั่งนั่งนั่ง
นั่ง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  นั่ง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  มันเปิดยังไงอะ ตรงไหน
ลองกดมั่วๆดู
ตรงนี้เหรอ
น่าติดแล้ว
ติดติดเหรอเนี่ยอ่ะติดก็ติด
เฮ้ยมีทุกเกมเลยอ่ะ
เออเก็บอะไรเก็บอะไร นี่ดีกว่ามาริโอ
โห เกมดีๆมีเยอะ เยอะแยะ
ก็อยากเล่นมาริโออ่ะ
เล่นเลย คนละเกมนะคนละตา
ได้ได้ได้
เฮ้ยฟิว
อะไรเล่นเกมอยู่อ่ะ
ฟิวเก็บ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 
เอ้า
อ้าว
โอ้แล้วเราไม่ขอเราเลยเอามานี่เอามานี่เอามานี่
เล่นหน่อย
อยากเล่นใช่ไหม
อืม
ถ้าอยากเล่นต้องทำตามเราบอกหนึ่งวัน
โอ้อะไรเนี่ยอ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
อยากเล่นใช่ไหม
เออ
อ่ะก่อนก่อนเลยนะนวดเราเลยมา นวดสองข้างเลย
นี่เพื่อนนั่นเนี่ยไม่ใช่คนใช้นะเนี่ย
ถ้าอยากก็เล่น
เออนุดนุดไปซื้อจะได้เล่น
ถ้าอยากเล่นก็ต้องอ่ะ
ครับครับครับพี่ครับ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 พี่
เอานี่เลย เอาดุนเอาดุนครั้งนี้
โอ้
หลังจากนี้ต้องทำการบ้านให้เราด้วยนะ
โอเคทำการบ้านเนี่ย
เฮ้ยแต่การบ้านมันไม่มีนะ
เออใช่ งั้นเดี๋ยวเราต้องคิดก่อนว่าจะให้นายสองคนทำอะไร
อ้าว นี่เพื่อนนั่นเนี่ยไม่ใช่พ่อบ้านแม่บ้านนั่นเนี่ยเฮ้ย
อืมก็อยากเล่นใช่ไหม
ครับครับพี่ครับครับ
โอเคครับน้อง
ดาก้านวดหน่อย
เอ้ยเอ้ยโนยังยังยัง
โอ้
ไม่เนียนเลย
อ่ะทำอย่างนี้เหรอวิดพื้นสิบปีเลย วิดพื้นเลยอยู่ด้วยอับดุลไปเลย
วิทำไมอ่ะ
วิทำไมเนี่ย
ก็อยากให้นายสองคนแข็งแรงอ่ะอ่ะวิดเลย
มาแข็งแรงด้วยกันนี่มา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 
อ๋อก็ได้ก็ได้วิดพื้นสิบทีนะลงเลยลงเลยลงเลยก่อนเลย สาม
เพื่ออะไรเนี่ย
เหนื่อยเลย
เจ็บก็เจ็บ
ให้แข็งแรงไง
โอ้ย
เออ
โหจะขอเล่นเกมนิดเดียวต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอดาก้า
อืมกว่าเราจะได้เล่นก็ต้องอดทนนะ
เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วจะให้ทำอะไรต่อเนี่ย
เอองั้นนายสองคนเลี้ยงเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายให้เราได้ไหม กินด้วยกันแต่นายสองคนเลี้ยงนะ เราก็อยากกินพอดีเลย
โหอยากกินของแพงแล้วเด้อแป๊บหนึ่งดูตังค์ก่อน
โอ้
โหมีแปดสิบ
ยี่สิบ
ร้อยหนึ่งพอดีเลย
ก็น่าจะพา
แม่ให้มาแค่นี้
เอาปะ
เอาไปร้อยหนึ่งเลย
อืมได้อันเดียวนะ
อืม
อร่อยไหมล่ะ สมใจแล้วเนาะเอาไปยี่สิบบาทแต่หมดตัวแล้วนะอืมกินหน่อยหิว
ขอกินหน่อยดี
เฮ้ยเราไม่ได้คิดจะกินคนเดียวมากินด้วยกันสิมามามากินเลย
กินก่อนแล้วเล่นก่อนแล้วให้วิดพื้นก่อนแล้วนวดก่อนแล้ว ฮะถามยิ่งทำไมห่วงจังเนี่ยฮะ
ก็พอดีว่ากว่าเราจะได้ของอันเนี้ย
อ้าวดาก้าทำอะไรครับ
ผมม็อบพื้นอยู่ครับ
อ๋อมพื้นถูบ้านไปก่อนนะแม่เขาให้ทำงานเหรอครับวันนี้ลูก
ใช่ครับ
ได้ได้ดาก้าถ้าเกิดดาก้าทำงานอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดาก้าช่วยไปกวาดหน้าบ้านนิดนึงด้วยได้ไหมแล้วก็เช็ดรถนะแล้วหลังจากนั้นอ่ะช่วยดูดฝุ่นข้างบนด้วยนะจะได้สะอาดเดี๋ยวแม่เขาจะให้เงินนะเดี๋ยวจะได้ยี่สิบ
ได้ครับ ครับ เราเก็บเงินไว้เป็นแบบเป็นปีๆเลยอะกว่าจะได้พอแม่เราบอกว่ากว่ามันจะได้เงินและได้ของอะมันต้องอดทนและเราก็อยากให้พวกนายอดทนด้วย
อ๋อคิดว่างกซะอีก
อืมๆงั้น
แต่ก็จริงนะกว่าจะได้อะต้องเหนื่อยแต่ครั้งต่อไปอ่ะนายเหนื่อยคนเดียวก็พอแล้ว
อืม อืมอืมโอเค
ได้แล้วได้เวลา
โอเค
ของเราของเราของ
ไปไป
เอาเดี๋ยวก่อนระวังนะอย่าทำมันตกเดี๋ยวก่อน
เรา
น้ำมันเย็นน้ำมันเย็น น้ำมันเย็น ชุ่มฉ่ำ
ความคิดฟิลเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายซีนบาสเนี่ยทีเดียว
ในอก
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย